ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาในกลุ่มห้องเรียนแคนออนไลน์ หมอแคนทิวลี่คนบ่ขาดแคนเด้อครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถือว่าปฐมบทกันก่อนคุยกันก่อนเว้ากันก่อนขอปฏิบัติเฮาสิเฮ็ดจังใดสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนแคนนำหมอแคนทิวลี่นะครับหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับพี่น้องต้องมีแคนคีย์ A minor นะครับ หรือไผมีความสามารถอยากเอาคีย์อื่นก็บ่เป็นหยังแต่ว่า ทิวลี่ขอแนะนำหนึ่งต้องมีแคนคีย์ A minor เด้อครับพี่น้องเพื่อหยังว่าติเพื่อ อ่าเป็นความง่ายสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนนะครับเพราะว่าทิวลี่นี่ สิเอาแคนคีย์ A สอน คันเอาแคนคีย์อื่น มาฝึกมาต่อลายแคนมาเป่านำกันมันสิเป็นคนละเสียงแหละมันว่าง่ายว่าแคนมันคนละคีย์นะครับมันสิ เรียนกันยากมันสิเข้าใจยากเสียงมันก็สิไปคนละเสียงเพราะฉะนั้นแล้วคีย์ A กับคีย์ A นะครับมันจังสิไปนำกัน หรือว่า คีย์ G กับคีย์ G จังซี่คันพี่น้องสิไปหัดนำผู้อื่นสิไปหัดนำครูบาอาจารย์อื่นๆก็ต้องหาแคนคีย์เดียวกันไปนะครับคันแคนคนละคีย์เนี่ยมันต่อกันยากนอกเสียจากผู้ที่เป็นแล้วผู้ที่ขั้น advance แล้วผู้ที่ประสบผลสำเร็จแล้วผู้ที่เก่งแล้วผู้ที่แตกฉานแล้วเขาจังสิเข้าใจนะครับแต่ว่าผู้ใดหัดใหม่เริ่มจากศูนย์เลยหรือว่าเป็นแน่มีพื้นฐานแน่จักหน่อยแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้แตกฉานบ่ทันได้ฮู้ลายแคนบ่ทันได้ฮู้ความแคนก็ต้องเอาแคนคีย์เดียวกันนะครับมาหัดมาฝึกมันจังสิ เป็นมันจังสิเข้าใจง่ายเข้าใจไวนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งต้องมีแคนคีย์ A minor เด้อเพราะว่าครูทิวลี่หรือว่าผมหมอแคนทิวลี่นี่ละสิสอน อ่าใช้แคนคีย์ A เด้อครับพี่น้องอันนี้ให้รับทราบทั่วกันสองพี่น้องเข้ามากลุ่มนี้แล้วสิได้หยังแน่นะครับอย่างขี้ไล่ก็สิได้ก็สิฮู้จักแคนมากขึ้นนะครับอย่างขี้ไล่ก็ได้ฮู้ละตัวโน้ต ได้ฮู้ลายสุดสะแนนฮู้ลายแคนต่างๆลายแคนแม่บทความเป็นมาของแคนเป็นจังใด กลุ่มนี้สิเน้นปฏิบัตินะครับคันเน้นทฤษฎีเน้น บรรยายเน้นไปไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ทิวลี่ได้สอนไว้แล้วใน YouTube แต่ว่ากลุ่มนี้สิบ่เน้นบรรยายอีหยังมากมายนะครับสิเน้นปฏิบัติเลยนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของแคนต่างๆไฟล์โน้ตไฟล์แคนไฟล์หนังสือตำราแคนซึ่งผมทิวลี่ได้รวบรวมได้ปรับปรุงได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกนะครับพี่น้องเข้ามาพี่น้องสิได้ตัวนี้ฟรีเลยนะครับคันผู้ใดบ่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นี่ กับทิวลี่ก็ขายเล่มละร้อยห้าสิบเด้ขายเป็นไฟล์โน้ตร้อยห้าสิบแต่ว่าพี่น้องเข้ามานี่สามร้อยนี่คุ้มค่ามากๆครับพี่น้อง นะครับหนึ่งก็ได้เรียนตลอดชีพแต่ สอบสงสัยอันใดก็ทักมาสอบถามได้แม่นบ่ล่ะ ทักเข้าในไลน์นะครับ ทักเข้าเฟซส่วนตัวของผมก็ได้นะครับนี่คือสิทธิพิเศษหนึ่งพี่น้องสิได้รับไฟล์หนังสือโน้ตแคนฟรีนะครับสองสิได้ถามทิวลี่ตลอดเวลานะครับ ถามไปเลยนะครับเพราะว่าเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วพี่น้องต้องแอดเข้าไปในกลุ่มไลน์อีกเด้ นะครับต้องกดเข้าไปในกลุ่มไลน์อีกเพื่อหยังกลุ่มไลน์ตัวนี้เข้าเพื่อหยังนะครับเข้าเพื่อหนึ่ง เวลาเรียนนำหมอแคนทิวลี่นี่เรียนนำผมเรียบร้อยแล้วนี่ ความคืบหน้าการพัฒนาการมันเป็นจังไงนะครับ การเรียนออนไลน์นี่มันบ่คือโตต่อโตเด้ครับพี่น้องมันบ่คือ อ่ามานั่งเป่าต่อให้กันนะอ่าคันได้แบบนั้นนี่มันมันสิสุดยอดมันสิแจ๋วเลยอันนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยพี่น้องอยู่ไกลบางคนอยู่ต่างประเทศบางคนอยู่ไกลต่างจังหวัดนะครับที่บ่ได้มีโอกาสมาหาหมอแคนทิวลี่นี่เฮาเอาพื้นฐานไปซะก่อนเฮาเอาเบสิกไปซะก่อนให้ให้ ให้มันคอยไต่ไปทีละลำดับลำดับไปนะครับให้เอาเฮาเอาตัวนี้ซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทิวลี่ก็จังได้สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพื่อว่า อ่าทิวลี่สิได้เห็นความพัฒนาของพี่น้องเพราะว่าผมบ่ฮู้ได้ว่าไผเป็นไผเนี่ยมันหลายคนแม่นบ่ล่ะ คันอยากให้หมอแคนทิวลี่ฮู้ อ่าว่าจำได้ขึ้นใจเลยว่าผู้นี้เป็นจังซี่เป็นจังใดนี่ให้ส่งมาดูๆให้ส่งคลิปมาดูๆส่งงานมาดูๆถามดูๆนะครับบางเทื่อทิวลี่ก็ยากนะครับบางเทื่อผมก็ยากบ่ได้ตอบพี่น้องไปเบิดทุกคนนะครับก็บ่ต้องเสียใจทิวลี่เห็นเบิดนะครับผมเห็นเบิดผู้ใดส่งมาเข้ามาอย่างใด อาการหนักหรือว่าผิดหนักนี่ผมยังสิคอมเมนต์บัก ให้บักอย่างอัดให้อย่างบ่ได้เพราะว่าแค้นนี่คันคัน บ่มีผู้ตีบ่มีผู้คอมเมนต์นี่มันสิหยามมันสิเกิดความเคยชินนะครับมันสิ เฮ็ดผิดก็เฮ็ดผิดไปจนว่าไปเรื่อยๆนะครับ การใส่นิ้วต้องวางจังใดแบบใดที่ว่าสิสอนไปใน อี พี ข้างหน้าใน อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องเข้ามานี่ พี่น้องสิได้ตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับเพื่อส่งงานทิวลี่เนาะเออหนึ่งหนังสือโน้ตได้ฟรีสองหม่องส่งงานหูจักแล้วนะครับหรือเข้ามานี่ บางคน บ่เข้าใจนะครับว่าเขาจังใด เออเฮ็ดจังใดกลุ่มนี่คือยากยุ่งยากแท้นะครับมันสิมีคำว่าแนะนำนะครับแนะนำพี่น้องเข้าไปคลิกเข้าไปแนะนำมันก็สิมีประกาศทิวลี่อ่านทุกรายละเอียดแล้วก็จังเริ่มเรียนแคนได้นะครับคลิปนี้เฮาบ่ได้มีหยังนะครับเฮามาปฐมมาบทกันมาทำข้อตกลงกันก่อนนะครับว่าสิเริ่มจังใดปฏิบัติจังใดนะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษ สิทธิพี่น้องที่สิได้รับนะครับ แล้วก็สิแจ้งไว้ให้ทราบนะครับ YouTube ก็เข้าไปเบิ่งนำเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่าทิวลี่ก็เฮ็ดสองทาง แต่ว่ากลุ่มนี้นี่สิเฮ็ดขึ้นมาพิเศษนะครับ อัดแน่นๆ ใน YouTube สิบ่ค่อยได้บอกแบบนี้นะครับ อันนี้สิสอนโน้ตสิสอนการอ่านโน้ตโดยตรงแผนการสอนเฮาก็คือหนึ่งทิวลี่ก็สิเว้าถึงตำแหน่งนิ้วแคน เอ่อเป็นจังไดการวางนิ้วการใส่ลมเทคนิคการเป่าต่างๆสิรวบรวมมาให้พี่น้องนะครับได้ ฝึกหัดได้ร่ำได้เรียนกันได้สืบสาน อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านเสียงแคนพี่น้องเข้ามานี่ เออพี่น้องถือก็ถือถือว่าได้ซอยสืบสานซอยอนุรักษ์เสียงแคน ให้ยังอยู่ พื้นให้ยังอยู่คงพื้นแผ่นดินอีสานเฮาไว้เนาะครับพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อนะครับ <laughs> ทิวลี่สิพยายามปรับปรุงอันใดมันพี่น้องบ่เข้าใจก็สิพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุด อ่าเชื่อได้เลยว่าเข้ามานี่ ผู้ใดดูผู้ใด ขยันเท่านั้นจังสิได้เป็นหนึ่งได้นะครับเข้ามาร้อยคนสองร้อยสามร้อยคนนี่บางคนขี้คร้านแล้วใจออกแล้ว ผมก็ซอยบ่ได้ดินะครับเพราะฉะนั้นผมมีหน้าที่แนะนำนะครับพี่น้องมีหน้าที่ทำตามปฏิบัติตามนะครับการฝึกการล่ำการเรียนการเฮ็ดอิหยังต่างๆมันก็ต้องมีการลงทุนคุ้มค่ามากๆครับผมว่าสามร้อยบาทนี้เบิ่งได้ตลอดชีพตลอดชีวิตถามได้สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ จังวันหลับไปย่องสินอนหลับไปตีหนึ่งตีสองคิดพ่อ แนวสิถามทักถามเข้าไปในไลน์ไว้นะครับในกลุ่มไลน์นั่นแหละ ทิวลี่ เห็นตื่นเช้าขึ้นมาเห็นตอบ นะครับ แต่ว่าหางเทือยากยุ่งยากหลายบ่ได้ตอบ แต่ว่ายังคาใจอยู่คำถามนี่ทักมาหรือว่าโทรมาเลยเบอร์โทรทิวลี่ก็แจกไปแล้วศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับโทรมาได้ตลอดแต่ว่า หลังสี่ทุ่มขึ้นไปแล้วก็ บ่อยากให้โทรเนาะครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นเวลาพักผ่อนส่วนตัวแล้วนะครับก็ หวังว่าพี่น้องก็สิฮู้จักความกันแน่อยู่ดอกบ่ได้บอกกันยากดอกแนวหมู่นี้เนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าคนเฮามันก็บ่คือกันนะครับ ผมเป็นครูนี่สอนนักเรียนมาแต่ละห้องนี่มัน หกสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบ สามสิบคนแม่นบ่ล่ะห้องหนึ่งห้องหนึ่งนี่ สิให้ทิวลี่หรือว่าสิให้ผมเนี่ยสอนเข้าใจ ทั้งเบิดเลยนี่มันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าในห้องหนึ่งนี่มันกับนักเรียนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่มันก็มีผู้ปึกผู้เก่งผู้ปองผู้บ่ปองผู้สลาดบ่สลาดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องซอยตัวเองนำนะครับพยายามตั้งใจแล้วก็ทำความเข้าใจให้คักๆนะครับบ่เป็นมือนี้มือหน้าก็เป็นบ่เป็นมือหน้ามือต่อไปก็เป็นมือต่อไปบ่เป็นไปเรื่อยๆสามปีสี่ปีกับจังเป็นจังเก่งก็มีนะครับบางคนสิบปีบางคนบ่เป็นเลยเป็นอยู่ซ้ำนั่นก็คือว่าบ่มีการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นแล้วทิวลี่ก็อยากให้พี่น้องพัฒนานะครับไปเรื่อยๆนำกันสร้างเสียงแคนสร้างอาณาจักร พื้นบ้านของเขา ไปนำกันเทื่อทิวลี่สิมาฮอดจุดนี้ได้บ่ธรรมดาครับพี่น้องนะครับผู้อยู่เบื้องหลังก็คือครูบาอาจารย์แหละครับพี่กับน้อง ที่สนับสนุนหมอแคนทิวลี่นะครับคันบ่มีพี่มีน้องนี่บ่ ไปต่อบ่ได้ครับเพราะว่าจักสิหัดไปหยังแล้วแคนแม่นบ่คันบ่มีผู้ฟังแม่นบ่คันบ่มีผู้อยากมักนำเพราะฉะนั้นแล้วผู้เบื้องหลังก็คือหมอลำครูบาอาจารย์พี่น้องหลายๆคนนะครับเอามื้อนี้ เป็นคลิปแรกปฐมบทกันทำความเข้าใจกันนะครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่สองส่วนออกว่าผิด อี พี ที่สองนะครับ เริ่ม เรียนกันเริ่มปฏิบัติกันเลยนะครับเอามื้อนี้พอเพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ